เป็นได้ยาวตายบ่ กินทุกอย่างว่าซั่นตอนนี้หิวทุกอย่างกินทุกอย่างว่าซั่นพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินทุกอย่างกินพวกหนาพี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่ใจะดีซื้อให้เมื่อวานนี่พอดีเลย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เบิ่งอู้
บ่แม่นได้นี่บ่นี่
หาชีวิตไปหากระปอมพี่น้องเอ้ย
ต้นอันนี้สามโต
คือบ่พออีมินนี่ หัวป้านี่ไล่ได้กระปอมคือบ่ลงเบิ่ง
ไปดีบ่
อันนี้กิ้งก่า
ป้า ได้จักโตเกาะ เบิ่งสาม
ผู้ดี ผู้ที่สี่โตกระป๋อมกานะ
หาคน
สิปันหายนี่
อุ๊ยหนาวมั้ง หาคนพี่น้อง
นี่พอดีเลยนี่
อืม
หาอะไรนี่
หาก็ใส่ หากระปั้นเราเฮ้ยใส่ถุงนี่
มาด้วย
นี่ถุงยาง
เอ้า มันก็ออกไปเนาะ
เอาไปสิใส่ใส่ซะน่ะ
สามคนนี่ใส่อย่างเดียวก็โลดนี่
แม่นติพออีมิน
เออ เขากับสองคนก็ใส่
คือเอาซ้ำมาเลยฮะ
ไปปั้นใหม่บ่
ฮะ
มันก็แล้วแต่เด้อเมื่อ
ซ้ำไปลูก
เออโว้ โต
เอาหมอหุงข้าวน่ะก็ได้เด้อเด้อน่ะ
เบิ่งเบิ่งขอเบิ่งก่อน
ใหญ่อยู่ได้
เบิ่ง
เด้อ
ไว้
อู้ทิ้ง
ข้องเอามา
อันยังก็ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
โอ้
นี่พี่น้อง
ลูกเคยเขาก็ไปหากระป้อมก็เป็น บ่มึงดูมัน เมียน่ะ
เป็น
ไข่เป็นถิดแล้วยังบ่เศร้าอยู่ มาผูกแขนเอาหน่อยเด้อ
นี่
ยังมาเน้อย เออบ่แล้วก็เนาะดำมันเอาไผ่ผูกแขนมาให้บักโนผูกแขนให้เจ้าว่าเศร้า
นี่
โน่โน่ว่าลีผูกแขนให้แม่เฒ่าเด้อ ผูกแขนซื่อๆบ่เป็นจังได๋อีก
ผูกแล้วโมเมนต์มันสิขายจะได้ผู้วะ
กับผูกซื่อๆนี่แล้ว
มันบ่ถือต้องหมอท่วงพุ่น นี่สามอันนี้
<coughs> พ่อเพิ่นบ่ให้ผูกพี่น้องเอ้ยก็บ่ผูก
เด้อบ่กิโล
เนี่ย
แล้วนี่
เออทางหน้าสามทางนี้สองเบิ่งเด้อพ่ออีมิน ปั้นแล้วแหละลุงเจ้าสิหามโป่ง <laughs> ปั้นบ่คู่ ปั้นบ่คู่
คนเด้
เออกับปั้นอันนี้พูดนี่สองพูดน่ะสาม
เออเออ
เอาพี่น้องเอ้ย ไปฮอดไซนี่นะ
คนทันนะครับ
ล่าสุดน่ะไปฮอดไซรถตีนแตกยางแตกนะ
หลังแตกอยู่ชีวิตไร
บด
ออกมาแล้วนะ
บดกลับมาอีกวะ
รถกลับมาอีก
มาเอารถอัน พอที่แท็กไปแต่ทวีตนะเอารถอันมาค่ายไปมาค่ายและลุบทั้งตีนทั้งใส
สองเด้งเลย
คือเมียฮะพ่อเมียมา
ใครแล้วมันหายมันบ่ด่า
เมียไปได้ละ
<coughs> จักไปใส่กะอีกเอ้ยแต่เช้าพู
ไปหากินกันสิให้บ่ว่าที่
บ่กินรถ
ปัน
คนสิมาเลยวัน
ปนกันตัวใหญ่ตัวน้อย
บ่ซ้ำกันคอยให้นะบ่ใหญ่แน่นอน
บ่ว่าที่ไปหากิน
ตัวตายก็ให้มันได้สำกัน ตัวตายตัวยังก็ให้มันได้สำกัน ควันหยังวะ อุ้ย ลมหัวกุดเด้อนี่นะ ลมหัวกุดเอามาน่ะ ขี้ฝุ่นน่ะ
แจกเปิดปันไปเลย เปิดปันรถเท่าไรก็ได้นะ
ส่ำกันบ่
ส่ำกันโลด บ่ให้ผู้นั้นลื่นผู้นี้เหลือเนาะ ส่ำกันโลด
โอ้
แต่ว่า
เอาไปนี่ประมาณหลายกิโลเนาะ
โอ้ หลายแล้ว
ฮอดนะคำพระท่านกึกหม่องผีป่าช้าเลยบ่
บ่ทันฮอดปะ
บ่ทันฮอดละโง่มา
เกือบฮอด
เลี้ยวไปน่ะเห็นแล้ว แต่บ่ไปฮอด
อ๋อ
ปันให้พี่น้อง ผู้ปัน
ประมาณ
บ่ได้หยังเด้อ
ฮอดเท่านั้นเนาะ
หรือปันจนเบิด
อันนี้สองคน อันนี้สองคนบ่เฮ้ย ขายบ่ ขาย 300 เอา คุณพี่สิซื้อ จักเราสิซื้อไปให้ไผแล้วนี่ ส่ำนี่ 300 สุก็เอาคนละ 150
อันนี้ มันจุ่มข่อยนี่ 10,000
<laughs>
เสียสละ
เสียสละเลย
เนาะ
10,000 สุเพิ่นน่ะสามคนน่ะนี่
10,000 นี่สิขาย
น้องได้สามคนสุเพิ่นน่ะนี่ ก็ถือว่าไปก็บ่ลุบเนาะ
ลุบแต่พอไก่ทองเด้อ
ลุบแต่พอไก่ทอง
50,000 กูใส่
ตามมือเฮาก็ได้
อันนี้สองคน อ้า พ่ออีมิน พ่ออีมิน บ่ได้ขุบเด้อ ขุบให้แม่ อยู่ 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 หัก หัก หัก
ราคาจะบ่
เออ โอ้ย น้องซีกับน้องหม่ำเพิ่นมา สิตำซุ่มแซวข้าวปุ้นเด้อ ฟังเสียงเอิ้นป้าเด้อ ป้าสิตำ สิเอิ้น สิเมือแล้ว
สิเมือแล้ว
สิเมือบ้านปังเลยติ
ยายเป็นวินอยู่ฮะ
อย่าซะ เมือซะ
โทรมา ยายเป็นวิน
โอ้ย บ่พอลำเรื่องละเบิ่งคักเลย
บ่พอลำเรื่อง ก่อนจากพี่น้อง <laughs> อยู่เอง
<laughs> จนเที่ยงจนสิบ่ายพี่น้องก็บ่หิวจังใด บ่ขายสิขายอยู่บ่ 300 นี่นะ เดี๋ยวสิส่งไปให้ลาวเบิ่งนี่ ลาวสิซื้ออยู่บ่ สองคน 300 นี่นะ ได้ผู้ส่ำนี่เนาะ สองคนพี่น้องเอ้ย พอดีแท็กเป็นคนปันส่ำกัน เออ ได้ส่ำนี้สองคน ว่าสิขึ้นไปลวกข้าวปุ้นตำก่อน
บ่แห้ง บ่ได้มีหยัง
มันเสร็จตลอด เอาน้ำเย็นใส่ลูกให้เด่นนะปุกนั่นนะ เศร้าแล้วเฮ้ย ว่าบ่ได้ไปฟ้อนนำหมู่ดอก บ่ฟ้อนก็อย่าดอก เฮ้ย เฮ้ย มันจะออกเลย ฮัก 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 ให้น้องซีเซ็นเอาข้าวปุ้นแม่น้องดำมาพี่น้องเอ้ย เฮาสิขึ้นไปลวกตำซุ่มก่อน บ่ให้แม่น้องดำนำมากินมันบ่มาซ้ำ ลูกชายลูกไผ่มันอยู่แล้วมันบ่มา นางมากับบักหม่ำพี่น้อง ของน้องซี
มื้อแลงนอนบ่ได้เด้อ กิน
ใส่อีซีนะ อีซีน่ะยังไงแหกๆ อยู่ได้ มึงอย่าคลำซี กูยังบ่ได้คลำ เออ ของบ่ลูก จับเจ้าของไปโลด พี่น้อง ดีแท็กกับพ่อกระทองไปหากระป๋อมมาได้ขาย พี่กันช่วยให้ตั้งทั้งไต้หวันเหมา 400 ว่าซั่น <laughs> พอดีพ่อกระทองอันใส่สายรถ <laughs> เทใส่ของรถ มันสิบ่โดดออกบ่มึงขี่รถนะ บ่โดดก็เอาไปแล้วแหละอย่าไปลืมหมอเฮาได้ ไปให้ยายเงิงพี่น้องไปเอาไปลูก ได้400ไปพี่น้องเอ้ยสิตำข้าวปุ้นต่อกันบาดนี้ ลวกแล้วเลยพี่น้อง อันนี้ลวกกะหล่ำ เราแซ่บเหมือนกันพี่น้อง
บ่เกินสอง
ตู้เย็นบักใหญ่ผมมาใส่แต่เสียนาง
พอเฮ้ยพอประแดกอยู่
เอามากูหิว
บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเนาะ ลูกสาว
อยากกินข้าว
<laughs> พี่น้องเอ้ยจักมีผู้ใดหิวมาแต่ไสมาเที่ยงอยู่เที่ยงกินนี่บ่
มียังไม่กินข้าว
แกงปลาไปตักแล้วลูก
กำลังสีนอนซัว
อันลูกสาวอยากนำนะคะบ่ได้เฮ็ดเผ็ด
แกง
บ่ได้
ไปตักมาแล้วลูกกับรีบขาวลงมา
บ่อยากบ่อยากบ่อยาก
ตั้งมาได้เฮ้ย
เอาเห็นผักกะหล่ำอยู่ได้ใช่ปะ
ต้ม อยู่นอกลมเนาะ
อ๋อผักกะหล่ำเด้กูตำใส่อันนี้เบ่ไร เออ อ้าวเฮ้ย ไก่ม้าเห็ดทั้งดอกไม้ตก
เพราะเขาปุ่นแห้งดิ
ใช่ค่ะ แซ่บเฮ้ยซีเมิง เฮ็ดได้แต่มันบ่มีกระปุ่นนะกินกระปุ่นแห้งเนี่ยนะ
ไหนอย่างรู้ว่าที่
แน่ ขึ้นอาจารย์นะฮะ มาห้อง
นี่นะ
ขึ้นอาจารย์มาห้องมึงอยากกระปุ่นเสร็จบ่ย
กูหอนสู้กูกินระเบิดตอนนี้กูหิว
อันนี้มาหิวก็ได้
นี่นะ นะตักไปกิน
ตักไข่บักหม่ำน้ำ
มันกินแล้วนะ
ว้ายเป็นลูกคุณหญิงคุณนายจะมาเอาหน้ามันนี่ล้างมือนะ
อีหลากินแล้วลูกใบโพน่ะ
นี่นะ
กินลงโหลดเด้อ มันแก่ห่อนในใบโพน่ะ
จานมาเลยมาเด้อมาเด้อ
พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาเด้อเด้อ
นี่ใช่
ก็ได้ว่าเขาปุ่นเสร็จแล้ว
ตักให้น้องสิเอ้ยตักให้น้อง
คอยว่าเจ้าตัด
ซีมึงไปแหวะเอาเด้อหมักอัน
ตัดอยู่เด้อเฮ้ย
หมักโม่
มาเมื่อไปนั่งกินล้างไอ้แท็กไปลูกไป
มึงบ่อยากมึงก็บ่มา
เนี่ยจะได้ซื้อให้แม่มึง
มันเลือกขอผ่านหน่อยเด้อพี่น้อง ผ่าบักโม่เพียงหนึ่งหมากหนึ่งแล้วมัน พอมินี่นะแบกแล่นมาสั่นนั่นเมื่อก่อนแม่เป็นวินมาสั่นแบกเพียงบักโม่แล่นแล้วก็เมื่อ
อย่าบอกสิมึง
จะเน่ามึงเลย
น้ำมันจนเย็นนะบ่ทันเฮ้ย
เจ้าคือบัวนั่นเลย
โอ้ยพวกว่ามึงใส่แป้งนัวเนาะนี่เนาะ
อีนาวมึงน้ำเย็นนะบ่ทันบัดนี้สู
อย่างนั้น
กูแบกน้ำเย็นกูมาแต่เฮือน
แกงปลาในหม้อ
สบายดีพี่น้อง
มามันสิตกอย่าไปวางเนื้อผู้ลูกทางหลังไอ้แท็กเพิ่น
เอออีตัวนะเมื่อบ่
มันหาเป็นน่วงมันหาน้ำตาล
แป้งนัว
เรียกว่ามันหาน้ำตาลมันถึงจะอันนี้
น้ำตาลกูกินมาลงเด้
มาทำผู้เอาจานกันเลย อ่ะกินกินแซ่บๆ
จานน่ะมันของมันหรอก
จางบ่พอมึง
เออ
พอดี
พอดีแซ่บมาหังนัวโคตร
แป้งนวดกับน้ำตาลให้กูใส่
ที่มันบ่พอมันบ่พอมาพริกซื้ออยู่รอกินมา
กูเห็นบริเพชรสุดนี่ เออน้ำเย็นได้
นั่น
อ้าวแต่ก็พ่อไก่หมักได้
ไม่ใช่กระปูนะ
หมักตำข้าวปุ้นได้
บ่เฮ้ย
ฮะ
สี
กระปูเน่าไว้แกงใส่หน่อไม้
มึงไปหาซักยาวิตามินหน่อยนะซีเด้อ
<laughs> พยายามตายคืนเนาะเอาขางเขาลูกอ่ะ ยำมาโลด
น้ำตาลที่บ่ขึ้นนะที่นะเฮ้ย
ถ้าแม่นมีน่ะแซ่บ
ข้าวน้ำเกลือซักยาวิตามิน
มึงใส่เบิร์ดจะคุกเลยสิ
ปูหาเราปูพัน
มันเป็นหนีเขาอยู่พันกว่าบาทมันมาเดี๋ยวนี้นะ
มันก็ไปซ้ำวิตามินแบบนี้
เจ้าก็ให้ผู้บ่าวจะที่หามามันมีผู้บ่าว
มึงให้ผู้ชายเลยอีสี มึงต้องให้ผู้ชายใช้ค่าหนี้ให้มึง
เรามีผู้บ่าวนะ
โอ้
แสบอยู่เนาะ แสบอยู่ กินเบิดอยู่ดอกมันนี้มันบ่เผ็ด
โอ้ กูกดเกาะท่าน
ห้อยทั้งมันบ่เผ็ดมื้อนะเธออยากตายแห้งมื้อนะ
มึงใส่ปลาแดกตัวใดนี่นะ
มันเผ็ด มันใส่ปลาแดกกัน
เปิดแม่พัดลมร้อย
อัน ปลาแดกปรุงผ้าสีเหลืองกับผ้าสีขาว
พัดลมเปิดด้วยนะ
ปนกัน
จำพ่อ
มีหยกได้บ่พัดลม
จำพ่อรสชาติมันจัง
พัดลมสีผ้าอยู่ใช่ค่ะ พัดลมสีผ้าได้ล่ะ
ลงไปยัง
เอามาเปิด
ไฟมาปะทู
ไปมาเลยดิ
กูจะขึ้นไปนอนแล้วสักคะแนนนี่
มึงเปิดแอร์บ่
กูกำลังเปิด กำลังรับตา
ตั้งให้น้องเนี่ยบ่
รับปืบโลด
โอ้บักหมาเก่งเลยมันเบิดจานหนึ่งเลย มันก็เก่งเท่าวะ
แม่มึงเก็บข้าวโพดแล้วสิ
นี่เนี่ยจะเอาไปลงทันห้องไผ่หาอะไรมา
มืดอยู่แล้วเนาะ
เมื่อไหร่ หาแล้วมา5,000 บาท
เดี๋ยวเบิดแล้ว ขั้นข้าวโพดพูดมาห้อนอร่อย
แก่คักเบิดแล้วสิ กูบอกได้เอาถิ่มมือกาบ บ่สิแก่คักเบิดแล้วบ่
แก่แล้ว
เออเอาอย่าแล้วลูก ฮะ
แล้วทำได้ขาย กินให้มันบุญเนาะ
กินนมแล้วไปแล้วแม่ที่ไปซื้อนมมาให้ แม่อยากให้กินยาไปโพนั่น
โอ้ยกินทีปีที่คอนเทนต์มึงเศร้าสู
มันออกห่อน ข้างในนั่น บางนั้นนะกินหน่อยเดียวนะ กินเอือกลง
แซ่บอันนี้พี่น้องมันหักห้อนกินแล้วก็เล่งน้ำบัดนี้
เอ้ย
เล่งน้ำแล้วไปเล่งหมักโม่มึงอีก มึงเอ้ย
เบิดแรงโมนะ
ตัว
เฮ้ย
ลง
เบิดขายเราขายเมาไปเลยเอาไปแจกใครมันบัตรบ่
มาของวัด ก็ได้ คนก็ได้แล้วแต่ กูจะไปแจกใครกูจะไปกินเอง
เจอว่าจะมีแมันจะนั่นกัน มีใจสนใจเรื่องกับหนึ่งไปเลย
ไปมาติวขาวโม่มันก็แบกเอาเลยแหละ
เดี๋ยวเอาเงินเดี๋ยวก็แหว
บอกมันนะ มันมาผ่านบ้าน
โศกของมึงแต่หนังมึงเลือดดี มึงมองเรื่องนั้นมันบริวารเลย มึงนุ่นนะพังมันแบบ
นี่แหละมันดี ใส่ครีมซื้อครีมนะมันเบียดกับมันซื้อครีมใส่หน้ามาให้
ใช่น้ำมันรู้สึก
ส่วนมันไปต่างวงซะเนาะ คือบอกเอ้ยเจหนูมาอีกว่ากูเงาเด้อเฮ้ย
อืม
เนาะลายมืออะไรมึง
อืมไว้เมื่อเราไม่เห็นเก่งก่อน ดูว่าเอิดกันมาวะ
ติดว่าบ่แม่นอยู่นะบ่
มีงานบอก
มันก็ไปเลยบ่เฮ้ย นี่โหลดอันพอมีเอาไปสู่ที่โหลด
เคยมาสไลเดอร์มากเราจะเคยอยู่ในห้องไผ่
แล้วไปแล้วเฮ้ย เดี๋ยวไป
มันติดต่อพอมีมาเต็นเนาะ
ก่อนงานบ่เฮ้ย โตกระจัดไปนะที่เฮ้ย เอาก่อนงานจะก่อนมาเลย
กินแต่รอบเช้ารอบแรง
เอาออกงานซะก่อน ก่อนวันเพื่อนสิมา
ต้องขึ้นสองกูหมอ
โอ้ย ตอนที่สอนเว้นบ่ได้นอนแล้วนู่น
แซ่บแห้งพี่น้องตำบ่ได้เบิดหมัดสำนะยังน้อยหนึ่ง
พันไปห่อนไปหนึ่งคือบไหวดอกนะเฮ้ย
ขนาดบ่เผ็ดเด้อนี่แสบปากพี่
ไว้เดี๋ยวชัดเนอะเฮ้ยเอ้ยคนน่ะโตเอามาแล้วดีกว่า
อ้าว
แสบปาก กินแล้วไปใส่น้ำปลากินที่ลูกยังอยู่
ซูเบิร์ดกับโพดแล้วก็เบิร์ดเลยบอซีนะส่วนล่ะ
เมื่อกระโพดสิมีหยังวะ มีแต่กระโพดอิ่มแล้ว บ่
ว่าบุเพชรบุเพชร
แซ่บดิมัม ตาย
ข้าวโพดเองนะพ่อใส่ขี้มูนะครับไปเบิ่งมัน
มัมขึ้นไปเอาไปลูกนายกระซ้ำนะเอามาต้นน้ำมันกินไปลูกไป
จำกับเคี้ยวปุ่มปุ่มเนาะ
นายกระซ้ำนะ พอกันกินหนาพี่น้องสบายดีเด้อสุขสุขคน แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
ส่วนใส่ บ่ได้ตัว